มีสองไปยัง
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราพามาเที่ยวที่จังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งคำขวัญของจังหวัดพะเยาพูดไว้ว่ากวานพะเยาแหล่งชีวิตศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวงบวงสรวงพ่อขุนงามเมืองงามโดยเรื่องโดยบุษราคำนะครับ ซึ่งวันนี้ที่เราพามานะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคำกับคำขวัญเลยนะครับ แต่เราพามาเที่ยวกันที่ตลาดถนนคนเดินของจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณศาลหลักเมืองของจังหวัดพะเยานะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรครับน้องเอิญ
เกี่ยวกับเอ่อเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับพาเที่ยวนะคะ ก็คือรายการของพวกเราก็คือชื่อว่า <laughs> แอวไปเลยค่ะ
แล้ววันนี้นะครับเราจะมาพามาชิมนะครับพาแล้วก็พามารู้จักกับเจ้าของร้านโคกวุ้นสุดแซ่บนะครับ ซึ่งวันนี้มาชมกับเขาเลยนะครับ
ค่ะ
ชื่อว่าเจ๊ไก่สอนรวยนะครับ
คุณเจ๊ไก่คะ <laughs> อุ้ย
รับโคกวุ้นสักแก้วไหมคะ
เอิญเอามาหน้าที่ตัว
ฮะ ทราบว่าโคกวุ้นเนี่ยมันใช้อะไรในส่วนผสมที่ทำให้มันเป็นวุ้นบ้างคะ
น้ำแข็งเลยค่ะ น้ำแข็งกับเกลือผสมกันค่ะ
น้ำแข็งกับเกลือนะคะ <laughs> วันนี้นะคะ ก็อยากจะมาขอสามคำให้กับโคกวุ้นนะคะ
มันวุ้นมาก
ค่ะ แล้วก็ขอจากพิธีกรด้วยนะคะ
หมาไม่แดกจ้า
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย